เฮ้ยเดินภาษาอะไรวะ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไม่เห็นหรือไงว่าคนเดินอยู่อ่ะ
แล้วคุณถือแก้วภาษาอะไรวะ เรซูเม่ผมเปียกหมดแล้วเนี่ย สมัครงานไงวะเนี่ย
เรซูเม่ล่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเรซูเม่แล้วมาสมัครงานทำไม
ท่าทางจะไม่ดีแล้วไง เอาไงดีวะเนี่ย นี่บริษัทพวกคุณทำงานกันไงเนี่ย ผมมาส่งเรซูเม่ไปในอีเมลแล้ว คุณแน่ใจนะ คุณคือคนสัมภาษณ์งานอ่ะ ผมแล้วผิดหวังกับบริษัทนี้จริงๆเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ฉันเห็นเขาคุยกับผู้จัดการด้วยแหละ ไม่ใช่ว่า
เอ้าแล้วไม่บอกให้เร็วกว่านี้ คุณครับคุณครับ คุณสัมภาษณ์งานผ่านนะครับ พรุ่งนี้เริ่มมาทำงานได้เลย บริษัทเราต้องการคนที่เป็นตัวของตัวเองแบบคุณมากครับ
แต่ว่าบริษัทเราไม่ได้ขาดคนนี่คะพี่
ขาดสิไอเด็กใหม่ที่ชื่อนัทอะเธอหาโอกาสไล่ออกได้เลย
เฮ้ยเด็กใหม่ไปซื้อกาแฟให้หน่อยดิ
เออครับครับ
นัดพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ บอสจ้างทุกคนให้มาทำงาน ไม่ใช่ให้มาซื้อกาแฟ จะไปไหนก็ไปไป สวัสดีค่ะผู้จัดการ
เฮ้ยเดินภาษาอะไรวะไม่เห็นหรือไงว่าคนเดินอยู่อ่ะ
แล้วคุณถือแก้วภาษาอะไรวะ เรซูเม่ผมเปียกหมดแล้วเนี่ย
นี่เด็กใหม่เหรอ เมื่อเช้าผมเข้าใจอะไรผิดไปนิดหน่อยอ่ะผมขอโทษด้วยแล้วกัน
แย่แล้ว เขาเป็นผู้จัดการแผนกนี้
วันนี้สำนักงานใหญ่จะมีคนมาประเมินบริษัทนะ ทำอะไรก็ระวังระวังหน่อยล่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ ที่แท้ก็เป็นคนประเมินพนักงานบริษัทดีนะที่ไหวตัวทันนะ
หัวหน้าครับ บริษัทนี้สังคมการทำงานดีมากเลยครับ เมื่อกี้ผมให้เด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไปซื้อกาแฟ ก็มีพนักงานคนหนึ่งไล่ออกผมทันทีเลยครับ ผมรับรองว่าบริษัทนี้ไม่มีปัญหาภายในอนาคตแน่นอนครับ